เพื่องานของชุมชนนะครับ จะเป็นการ ให้ลูกหลานได้เรียนรู้นะครับ ทำให้ครูอาจารย์ในการฝึกสอนครับนี่ครับพี่น้องว่าเพิ่งครับ มากิ้งล่อครับมากิ้งล่อ แดดร้อนมาก และก็คุณครูภาคสี่ทุกทุกท่านนะครับ ซึ่งเขาจบการศึกษาจากระดับประถมศึกษานะครับจาก โรงเรียนประถมศึกษาการแสดงในช่วงนี้ก็ขอมอบไป เป็นความภาคภูมิใจนะครับของพ่อแม่พี่น้อง แสดงออกในทางสิ่งที่ควรนะครับ หลายคนอาจจะจำลูกหลานของเขาไม่ได้ครับเขาปาแป้งแต่งตัวเข้าไป ถือว่าเขาได้ ทำหน้าที่นะครับ ปู่ย่าตายายทั้งพ่อแม่นะครับรู้ว่าเมื่อนี้นะครับ พี่น้องชาวตำบลหนองเรือนะครับได้จัดประเพณีบุญบั้งไฟเพื่อขอผ่านถือว่าเป็นรากฐาน ที่เขาต้อง เมื่อเขามีการศึกษานะครับเขาต้อง เจ้านะครับท่านดร ท่านดรวิชัยเจริญศักดิ์เพื่อในสนับสนุนบั้งไฟแสนนะครับ มาจุดนะครับร่วมประเพณี ย้อนเลิกๆแก้หน่อย อ่า ว่างหันรถตู้แล่นเข้ามาเนี่ย บุญบ้านเข้ากัน เดี๋ยวตั้งน้อยช่องหากติมา
การยิมปาร์คครับว่าจะเป็นกิจกรรมของทางบ้าน ทางวัดและก็โรงเรียนนะครับสามเสาหลักนะครับวันนี้ แนะนำนะครับอำนวยความสะดวกทุกอย่างและก็โรงเรียนนะครับสามเสาหลัก หรือเป็น อ่าเป็นอักษรขอ ขอบคุณทางคณะ บุคลากรคุณครู นะครับและบุคลากรโรงเรียน
ครับก็ขอเรียนองค์ประยุทธ์ชัยมีพร้อมครอบครัว ได้มอบให้คณะรับเชิญทั้งสี่คณะแล้วก็ เอบังไฟสวยงามอีกสามคณะ
แล้วก็ขอขอบคุณทางฝ่าย ของเงานะครับ ขอขอบคุณนะครับเล่นให้ตลอดทางครับผม อ่ามายัง บริเวณของในการนะครับในขณะนี้นะครับ เป็นการนำของทางผู้ในการก็ดอกฟ้านะครับ ซึ่งเป็นที่อาศัยของ องค์พญาแถนนะครับเพื่อใส่จะได้ตามคณะสัญญาเป็นมัธยมประจำตำบลของพี่น้องถือว่าเป็นในความสำคัญครับก่อนขอฝากกราบขอบพระคุณท่านดรสุทธิพรนันท์ มีสนามกีฬาที่ดีในการออกกำลังกายครับ คุณอย่างสูงครับ ออกมาเบิ่งน้ำเจ้าของ